สวัสดีค่ะก่อนเสียงเสียงเสียงสวยๆ ค่ะ นะคะออเดอร์จากคุณแม่น้อยเด้อวันได้ทานนะคะ ออเดอร์ของคุณแม่น้อยนะคะเจ็ดร้อยคะแนนนะคะเต็ม ตะกร้าเลยนะคะให้กับลูกสาวได้ทานในวันนี้ค่ะ ก็ขออวยพรให้คุณแม่น้อยและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ ใบบัวขอบคุณค่าสวยๆก่อนเร็ว สวัสดีค่ะเร็วคนเก่งเร็ว อ่า ไปเรื่อยๆนะลูกนะ ขอบคุณแม่น้อยอีกครั้งนะคะลูกสาวก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะออเดอร์ของคุณแม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมานะคะคุณแม่ค่ะ